I'm sorry, don't leave me.
ฟัน ฟัน
I want you here with me.
โหด
I know that your love is gone. I can't breathe, I'm sorry. I know this isn't easy.
ฟันเราคือ GM Artto ไงล่ะครับทุกคนครับก็แบบปลอมตัวเป็น GM Artto ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับก็แบบ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับพี่มีเว็บดีๆมาให้ทุกคนเลยนะครับนั่นก็คือเว็บ Spin Easy นะครับทุกคนครับก็ของในเว็บนี้นะครับก็จะมีสุ่ม Free Fire สุ่มอันนี้ถ้าบักธงของอุปกรณ์ gaming แล้วก็ตู้ Free Fire ของ rare ต่างๆนะครับทุกคนครับก็มาสมัครก่อนเลยแล้วกันก็ทุกคนครับก็มีวิธีสมัครง่ายๆนะครับทุกคนครับจะสมัครทางนี้หรือว่าสมัครทาง Facebook ก็ได้นะครับพี่จะสมัครทาง Facebook นะครับเพราะว่ามันง่ายนะครับทุกคนทุกคนครับพอสมัครแล้วนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็จะอยู่หน้านี้นะครับทุกคนครับแล้วก็เติมเครดิตนะครับเพื่อเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับพอเราเข้าสู่หน้าเติมเงินแล้วนะครับจะมีวิธีการเติมเงินทาง True Wallet นะครับคือการโอนนะครับทุกคนคือการโอนแล้วก็ใส่เลขอ้างอิงนะฮะทุกคนแล้วจากนั้นนะครับพี่ก็ได้เครดิตมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนพี่จะเลือกเล่นกิจกรรมสุ่ม ID ท่าปักธงเลยนะฮะ ก็นี่เลยครับทุกคนครับ ID ท่าปักธงครับสุ่มทีละ15เครดิตนะครับตอนนี้พี่มีอยู่500เครดิตนะครับ ก็สุ่มเลยแล้วกัน โอ้โห คนเร็ว ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย พักเดียวเองนะทุกคน คุณได้รับ ID ปักธงครับทุกคนครับ ก็พอเราได้ปักธงมาแล้วใช่ไหมครับทุกคนครับแล้วก็ทักหาทางทีมงานที่เพจเลยนะครับทุกคนครับ ก็ตรงนี้เลย ก็ตรงนี้เลยนะครับทุกคนเพจ Spin Easy นะครับทุกคนครับ ก็ตอนนี้นะครับพี่ได้รหัสมาแล้วนะครับพี่จะขอไปดูในเกมเลยแล้วกันก็นี่เลยนะครับทุกคนครับ ID ท่าปักธงนะครับเดี๋ยวโชว์ โอ้ ก็ใครสนใจ ID ปักธงของแรต่างๆได้นะครับที่เว็บ Spin Easy นะครับทุกคนก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับบ๊ายบายก็โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับพี่นะครับ MUNGZER Channel นะครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่นะครับก็วันนี้นะครับดูตัวละครพี่ คุณไหมคุณปะ เดี๋ยว insert ให้ดูจริง ก็ในวันนี้นะครับพี่จะมาปลอมตัวเป็น GM Artto นะครับทุกคนครับก็วันนี้ก็จะมาปลอมตัวเป็น GM Artto นะครับไป 1-1 ใน 4 rank เอ้ยไม่ใช่ไป 4-1 rank นะครับทุกคนไป 4-1 อย่างเงี้ยเนี่ย ไป 4-1 เงี้ยเลยก็ทุกคนก็ฝากการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่คลิปไม่แจ้งเตือนนะฮะก็กดยกเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามมาอีกครั้งให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเป็นรูปทั้งหมดให้พี่ด้วยนะครับทุกคนคลิปจะได้แจ้งเตือนทันเวลานะครับทุกคนครับก็มาดูการปลอมตัวเป็น GM Artto ไปลุย 4-1 ในโหมด rank กันเลยนะครับทุกคนครับ เอาตรงๆนะครับทุกคนครับพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะหาไฮไลท์ให้หรือเปล่านะครับทุกคนก็เพราะว่าพี่ก็เล่นเกม Free Fire ไม่ค่อยเก่งครับทุกคนครับก็ต้องแบบขยันหัดเล่นหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน ก็ประเด็นคือมีคนไหมอ่ะ ไม่อัดตัวไปมันไม่หัวครับไม่มีหัวครับซ่องที่อัดตัวครับทุกคน ก็คือแบบว่าเลยครับทุกคนครับตอนนี้นะครับ คนไม่มีอ่ะ นี่แหละครับทุกคนครับในการหาไฮไลท์นะครับทุกคนครับเอาจริงนะพี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกทุกคน ซ้ายขวามือก่อนนะทุกคนครับพี่จะเอาตรงขวามือก่อนนะครับทุกคนครับ ตรงนั้นเหรอ เปิดเพลงโชว์โหด ก็คือแบบว่าเปิดเพลงโชว์โหดหน่อยละกันนะครับทุกคนครับก็แบบว่า ไงเนี่ยมีอีกตัว เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเจอคน ฟัน ฟัน ฟันไฮไลท์ชิวๆทุกคนครับ ตายแล้วเหรอ ก็แบบยิงชิวๆนะครับท่านผู้ชมครับก็ มันฟุกอ่ะ เฮ้ยอยู่ดีก็ฟุกแบบงงๆเราคือ GM Artto ไงล่ะครับทุกคนครับก็แบบปลอมตัวเป็น GM Artto ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับก็แบบโชว์โหดๆให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะฮะทุกคน เมื่อกี้พูดอะไรวะก็แบบเมื่อกี้พูดแบบภาษาอะไรก็ไม่รู้ก็ลืมๆไปเนาะทุกคนเนาะ ชิวๆแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับก็แบบว่าพี่คิดว่าคงไม่มีใครดูคลิปพี่จนถึงตอนนี้อ่ะตอนนี้คือแบบไม่มีใครดูเนี่ยตอนนี้แหละถ้าใครคิดว่าดูตอนนี้จริงอ่ะก็แบบคอมเมนต์แล้วก็เขียนเวลาไว้คอมเมนต์แล้วเขียนเวลาไว้เดี๋ยวพี่ดู มีคนอีกแล้วว่ะทุกคนครับ เปิด เพลงเท่ากับโหด เปิดเพลงเท่ากับเทพนะครับทุกคนก็นึกว่าพระเอกเลยอะครับใครทักมาตอนเล่นเกมอีกวันเนี่ยทุกคน เวลาพี่แบบเล่นเกมนะพี่แต่คนทักมานะทุกคนทำไมวะ ต่อยแม่มเลยต่อยแม่ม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 เลย ก็ตอนนี้นะครับทุกคนก็อาจจะเป็นวัยรุ่นอเมริกาเนี่ยแต่พี่อะเป็นวัยรุ่น Japan นะครับทุกคนครับก็แบบชอบ Japan มากกว่าเฮ้ยมีคนจุบกัน ขอวับทริงเอาทุกคนครับพี่วับมาไม่ทันหน่อยทุกคนโอ้ยทันอยู่ทันอยู่มีคนกำลังทันอยู่ครับทุกคนตอนนี้นะครับมีคนกำลังยิงอยู่มุมขวานะครับทุกคนครับพี่จะขอไปเอาตัวนั้นก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ไงขยันจริงๆ ขยันจริงๆ
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah.
เฮ้ยพับพับพับ
I can't think straight, need the light, I need to breathe.
มันพับมันพับ
Get me up and out of the sheets. All I need is another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired.
เฮ้ย อ้าวทุกคน เมื่อกี้งงเลยครับทุกคนครับพี่อยู่ได้ไงวะ เฮ้ย เลือดเหลือประมาณ 40-50 เนี่ยทุกคน แบบว่าถ้าแบบเป็นคนปกติก็ต้องแบบโดนแล้วก็ตายวงไปแล้วนะครับ แต่นี่คือพี่นะครับพี่แบบลุยตายมาช่างแม่งนะ ทุกคนครับก็แบบโอ้โหเกือบตายแล้วนะครับทุกคน
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ
อุ้ย
เธอไม่ต้องเหงา
ทุกคนครับมาเล่นไฮไลท์นะครับส่วนมากนะครับเขาจะเอาปืนพวกปืนยิงทีละนัด โอ้ยังไม่จบเลย คือแบบการเล่นไฮไลท์นะครับต้องเล่นปืนพวกทีละนัดนะครับทุกคนอย่างเช่น Woodpecker แล้วก็ SVD แล้วก็ SKS นะครับ แต่พี่แบบ เล่นแต่ปืนกล มีอารก มีโคโน่เหรอ ขอแค่ไม่มีทนายอะได้หมด
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing?
เอานี่นะครับทุกคนครับเวลายิงคนนะครับอย่าประมาทเหมือนพี่อะครับมีไอวอลแต่ไม่ตั้งอะอะไรก็ไม่รู้ โอ้ จบการทำทุกคนครับคลิปนี้คงไม่เอาลงอ่ะทุกคนปลอมตัวเป็น GM Artto ใช่ตายอย่างนี้เลยอ่ะ ผมเป็น GM อ่ะตายอย่างนี้ได้ไง ก็เอาเป็นว่านะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับทุกคนอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะครับทุกคนพี่ก็จะเอาไปอ่านแล้วก็เอาไปทำนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยแม่ง พี่แบบ ตายก็โง่อ่ะ
No, no, no,
ก็ขอตัวไปแล้วนะครับทุกคนมีไอพอแต่ไม่ตั้งโอ้โห ท้อเลย ลาก่อนครับ บ๊ายบายครับคุณดูแล้ว FC ทุกคนเลยนะครับบ๊ายบาย